คือเลี้ยงส่งให้น้องวันนี้น้องจะกลับไปทำงานที่
โอ้โห ตอนถ่ายไม่กัดตอนกัด ไม่ถ่ายนะฮะตัวช่อน <laughs> อุ้ย เฮ้ยเอ้ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านนะผมเจหลานยายครับผมแล้วก็
รอบไทยแลนด์ครับผม
นี่วันนี้นะครับก็มาทริป เล็กๆกันนะครับ
เล็กๆอะไรคือเลี้ยงส่งให้น้องวันนี้น้องจะกลับไปทำงานที่บ้านเกิดนะ
ครับวันนี้เรามาใครบ้าง
มากับ ผมน้องไทยแลนด์แล้วก็นัสสดแล้วก็นพรครับผม
เนี่ยนพร
เอานี่นพรเนี่ยเจ้าฮาท่าน
นพรสวัสดีครับ นี่นพร พี่สดอยู่นู้นเลย กล้วยบังนะ
ไปแล้ว
วันนี้ มีอะไรนำเสนอไหมฮะ
ก็ จะพาชิดเล็กๆน้อยๆฮะวันนี้เราจะใช้นี่เลยครับนะกบยางนอฟไทยแลนด์รุ่นนะ รุ่นผ่าท้องนะครับนี่ข้อดีมันคือตัวเล็กๆครับ ตัวเล็กเท่านิ้วชี้เล็กกว่านิ้วชี้นะ แต่น้ำหนักพอตัวครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับกบยางนอฟไทยแลนด์นะ
นี่เป็นจำ
ตัดปุ๊บนี่ ส่งลงคลองเดียวดูตัวเบ็ด ช่องโหว่ที่มีครับนี่เราสับปุ๊บคือฝังอย่างเดียวฝังคือฝังได้เลยอะนะดูการเก็บเบ็ดนะ เรียบร้อยดีครับนี่เห็นไหมปลากัดทึบส่งหน่อยอร่อยแน่นะ
นี่อร่อยแน่
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอชมดีกว่านะวันนี้
แต่เดี๋ยวผมใช้เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยหมี
เฮ้ยจะรออะไรอยู่
<laughs> จัด
จัดใจสิใจสิ
นะครับเดี๋ยวลงไป ตีช่องไหนนะ น้ำตื้นมันน่าเล่น
ตาพี่สดตัวใหญ่มากเลย ดูพี่สดดูพี่ทำ ลุงเขาเห็นเราแล้วมั้งห่วงมั้ง
อืม
เฮ้ยเนี่ย สาวฝั่ง มีอะไรบางอย่าง พลังงานบางอย่าง ตีออกแล้วนะ
เอาแล้วครับจังหวะนี้ พี่สดได้ปลาแล้วเนี่ย อุ้ย
บอกแล้วเจหากินโคตรใหม่เลยสองคนนี้
อ๋อติดตามเฟซอะมีผลงานตลอด
ไปใส่ปะ
โอ้โห
ได้ตัวนู้นป้าปลาช่อน
ชมหน่อยพี่ นี่ครับพี่สดโอ้โห โคตรใหญ่อ่ะ
เต็มปากเต็มปาก
ทาบหน่อยทาบหน่อยไซส์นี้ต้องมี กี่
ก็มีอยู่4-5 ขีด
4-5 ขีดเนาะพี่เนาะ
ใกล้เคียง
ฝีมือจากพี่สดนะครับ
แต้มแรกมาแล้วครับ
นะก็แวะไปเรื่อยๆนะครับนี่ตอนนี้พี่พรพี่สด พี่อ๊อฟก็อยู่ตรงนู้นนี่ผมก็มาตรงนี้ นะ เวน อุ้ย หืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย วัดไม่โดนนักทีวะ เฮ้ยเอ้ย หืม
เดี๋ยววางก่อนวางก่อน
โว้ย ขอโทษครับ ไปไหนต่อเดียว เจอทางลงแบบนี้อีกแล้ว โอ้ค่อยๆลงนะ กูเนี่ยค่อยๆลง นี่มีสะพานไม้ด้วยนะครับ เป็นไม้อะไรนะเขาเรียกไม้ มะพร้าวต้นมะพร้าว นี่ครับโอ้ ปฏิบัติการ สม โอ้ ซ้ายขวาพี่อะ
สู้โด่งเนี่ย
สวยอยู่
แม่ตัวนี้ผมไม่ได้เจ๊ ถ้าบ้านพี่เป็นคลอง
ตอนถ่ายไม่กัดตอนกัด ไม่ถ่ายนะฮะตัวช่อน <laughs> เฮียอย่างห้าว หนึ่งแต้มครับ นี่ฮะ เต็มเงี้ยงเลยโอ้โหตัวน้อยเดียวเองอะ ไซส์มันครับ ไม่แห้วนะครับ สุดจัด ไอตัวนี้คือวิ่งปุ๊บกัดโดนเลยครับสงสัยน่าจะกัดเต็มคำนะ โอ้ ฮะ กัดปุ๊บไม่ต้องอะไรเลยวัดปุ๊บอยู่เลย นี่เป็นไงล่ะพี่ออฟ
ขอวัดกับนิ้วชี้หน่อย
โอ้ใหญ่กว่านี้ชื่อนะสัก2
เดิน
นิ้วได้
โอเคฝากผลงานหน่อยนะเจ๊
ครับฝากผลงานด้วยครับ ผ่าท้อง สายนี้ก็ไม่รอด ไงบ้างครับพี่
ก็โอเคนะกัดดี
ครับ
กัดคนอื่นดีแต่ไม่กัดผมเลย
นี่ครับนภรกับพี่สดนะเป็นไงขอดูผลงานหน่อยนะครับ โอ้โห
โอ้เกือบโลอะ
ยกมือเดียวแทบไม่ได้อะ
เป็นไรวะ
มันหนักอะ
เอาเลยหนักน้ำ
เนี่ยดูดิตัวใหญ่อะมาครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนี่ย ไงล่ะฝีมือโอ้ยน้าพรนะฮะ แล้วก็ผีสด นี่ ใช้อะไรครับเนี่ย
แล้วแสงวะ
อันนี้
โพแทสเซียม
กับหนูกระป๋อง
หนูกระป๋อง
อันนี้ครับ
นี่นะ
เจ้าของ ใช้อะไรครับ
ใช้ขาดท้องครับผมตัวเล็กนะ
ลงคอแน่นอน
ลงคอลำไส้อะ
ผมก็จัดไป1แต้มนะครับ
เนาะน่าเจจัดไปไซโลปะ
ฮะ
ไซโลปะ
ตอนวัดอะไซโลพี่
เอาขึ้นมาเลย
ไซขีด
<laughs> ก็ถือว่าเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่
อ่า
น้องจะไปทำงานนะครับก็เลยจัดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเฉพาะกลุ่มเนาะ ขออภัยที่ไม่ได้ชวนแบรนด์อื่นหรือว่าอะไร เพราะว่าก็เห็นทักผมมาเยอะก็อันนี้จัดแค่ทริปเราทริปเฉพาะแบรนด์ออฟไทยแลนด์นะฮะ
ครับผม
ก็ 3-4 คนหมายก็เริ่มค่อนข้างมีน้อยถือไม่มีตัวกัดนะเจ
ครับผม
มีตัวกัด ก็ขอให้น้องได้พบเจองานดีๆนะที่กลับไปวันนี้เราจะจากไปแล้ว
มาครับพี่ ครับทริปหน้าที่จะจัดอีกมีไหม
มีครับมีจะเป็นทริปใหญ่ทริปรวมเลย
หมดโควิด หมดโควิดเนาะ
ใช่ว่าตอนนี้เรามีโควิดพอโควิดปุ๊บเราไม่รู้ว่าใครเป็นมั่งไง
ค่อยว่ากัน ประชาสัมพันธ์ไปก่อนนะ
โอเคได้ประชาสัมพันธ์ไปก่อนนั่นแหละ
มีแน่นอนแต่
มีแน่นอนแต่ต้องรอโควิดก่อน
<laughs> ค่อยว่ากัน
ถ้าจัดเยอะเกินไปเราจัดทีนึงมัน50-60 คนนะแล้วตำรวจลงแน่นอน ลงแน่นอนแหละ
<laughs> โอเคครับผม
เพราะว่าโอเคเราเจอกันดีกว่า
สำหรับผมนะครับก็สนุกมากคลิปนี้ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์และ
จะได้แหละ
Subscribe ช่อง
ซาลาเปามุตุนครับ
นี่แล้วก็ช่องนภรจะมีไหม
ช่องอะไรเนี่ย
<laughs> ช่องนภรสดเอา
เอาฝากบัฟหน่อยเฟซบุ๊กหน่อยเฟซบุ๊กหน่อย
Facebook อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้นภรพิสดก็คือผลงานเขามีอัปเดตก็คือ
กูไซส์10 โลอะ
ถ้าวันหนึ่งลงได้เป็น10โพสต์นี่ก็
ลงได้เลย
พวกแกลงหมดเลยนะ <laughs> หยอกหยอกพี่ โอเคครับผมเดี๋ยวก็ ผมก็ต้องกลับแล้วนะครับลาไปแล้วผมสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ครับปลาตัวนี้ยังเก็บมานะครับตัวน้อยนะครับแหล่งน้ำเมื่อกี้ก็ เดี๋ยวก็ใกล้แห้งแล้วผมว่านะก็เลยโอเคเดี๋ยวเอามาปล่อยที่นี่แล้วกันนะฮะ ที่นี่ก็เป็นแหล่งน้ำคลองชนนะครับก็มีน้ำตลอดนะครับแต่ว่ามากน้อยก็ว่ากันไปแต่ก็ขอให้ปลาตัวนี้นะครับเติบโตเป็นปลา ใหญ่นะฮะ แล้วเจอกัน